รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ล้างมือก่อนสิ ล้างมือก่อนสิ ของกินดีๆ อย่าพึ่งหยิบกิน มือเปื้อนเปอะเลอะเทอะฝุ่นดิน อย่าพึ่งหยิบกินต้องล้างมือก่อน สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่รายการคิดสื่อสนุกค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ที่สนุกสำหรับเด็กๆทุกคน ครูหมวยพัทยาโรจนพรค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหมวยจะพาเด็กๆไปเปิดโลกแห่งการเรียนรู้จากสื่อสร้างสรรค์ สิ่งประดิษฐ์เกมนะคะ ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนานสำหรับเด็กๆ คุณครูและผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านค่ะ สำหรับสื่อแสนสนุกในวันนี้นะคะ ก็เป็นสื่อที่มีชื่อว่า ล้างมือก่อนสิ ไหนขอดูมือเด็กๆกันหน่อยสิคะว่าเลอะเทอะกันหรือเปล่า เด็กๆมองเห็นไหมคะ แต่เชื้อโรคเนี่ยมองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เวลาเด็กๆเนี่ยใช้มือหยิบจับสิ่งของนะคะ เวลานำของกินเข้าปากเนี่ยก็จะทำให้เชื้อโรคที่อยู่บนมือของหนูเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้เลยนะคะ วันนี้คุณครูหมวยจึงจะชวนเด็กๆมาล้างมือให้สะอาด เชื้อโรคที่ติดมือมาจะได้หายไป พร้อมกันแล้วหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นผจญภัยในโลกของคิดสื่อสนุก เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสนุกกันเลย เอาละค่ะ ตรงหน้าของคุณครูหมวยนะคะ มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์ในการผลิตสื่อล้างมือก่อนซิมีอะไรกันบ้าง นี่เลยครูหมวยใช้กระดาษลังนะคะ ขนาด ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ คูณ ห้าสิบ เซนนะคะ ครูหมวยก็จะใช้ด้านสีขาวนี้นะคะ ในการร่างภาพอ่างน้ำ แล้วก็เป็นกระดาษลังเหมือนกันขนาดกว้าง สิบ เซนยาว หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรนะคะ ใช้สำหรับทำขอบอ่างนะคะ ถุงมือใสนะคะแบบนี้ ไหมพรมปลอมๆจะอยู่ในถุงมือนี้นะคะ ครูหมวยใส่ไว้แล้ว จะใช้สีไม้สีเมจิกหรือสีน้ำนะคะ ที่เด็กๆมีที่บ้านได้เลยนะคะ แต่วันนี้ครูหมวยก็จะใช้สีน้ำนะคะ แล้วก็พู่กันเป็นสีน้ำตลับแบบนี้ อุปกรณ์อื่นนะคะ ก็จะมี มีดคัตเตอร์กรรไกรนะคะปากกาเมจิกไว้ร่างภาพนะคะ เทปกาวสองหน้าแบบบาง แล้วก็ครูก็ใช้ปืนกาวร้อนด้วยค่ะ ตามด้วยหัวก๊อกแบบนี้เลย หาซื้อตามได้ร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ เพื่อความเท่นะคะให้สมจริง และสุดท้ายนะคะก็จะนี่เลยฝาขวดน้ำนะคะ เพื่อใช้ทำฐานรองใต้อ่างล้างมือในวันนี้นะคะ ยกสูงขึ้นนะคะ ถึงเวลากันแล้วนะคะ เราจะมาประดิษฐ์สื่อสนุกๆไปกับล้างมือก่อนสิกันดีกว่าค่ะ มาดูขั้นตอนนะคะครูหมวยก็จะร่างแบบก่อนนะคะทำอ่างล้างมือก่อนเลยครูหมวยร่างไว้แล้วนะคะ เพื่อความรวดเร็ว อ่างล้างมือก็จะโค้งๆกลมๆชึบแล้วก็วางแบบมือทั้งสองข้างนะคะ ก็จะใหญ่หน่อยนะคะต่อไปก็จะวาดเชื้อโรคต่างๆ เชื้อโรคพวกนี้นะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เป็นเชื้อไวรัสนะหน้าตาก็จะเหมือนสัตว์ประหลาด มาได้เลย ทำให้มันน่ากลัวเข้าไว้ เราจะได้รีบล้างพวกเขาออกไปให้หมดมีเขี้ยวแหลมๆหน่อยนึงอ่าต่อไป เราจะวาดเชื้อโรคให้อยู่นะคะ บริเวณนิ้วมือทั้งสองข้างเลยนะคะ ทุกนิ้วด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย สองมือเลย แล้วก็ทำตำแหน่งที่เจาะรูไว้หน่อย ไว้ทำที่ระบายน้ำหลังจากวาดภาพเสร็จแล้วก็จะเป็นขั้นตอนของการระบายสีค่ะ ครูหมวยนะคะก็จะเลือกใช้สีน้ำตลับแบบนี้นะคะ เพราะว่าสีสวยแล้วก็แห้งเร็วเด็กๆที่อยู่ทางบ้านนะคะ สามารถใช้สีได้ตามที่เด็กมีอยู่เลยนะคะ ครูหมวยเลือกใช้สีน้ำเงินนะคะ เป็นไวรัสที่อยู่ตรงนิ้วก้อยทั้งสองด้านเลยซ้ายและขวา ต่อไปครูหมวยเลือกใช้สีชมพูทำเชื้อโรคนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งของนิ้วอะไรรู้ไหมเอ่ย นิ้วนางค่ะเด็กๆ ทำทั้งสองข้างเลย ซ้ายและขวา ต่อไปคุณครูหมวยจะเลือกทำเชื้อโรค สีม่วงค่ะ จริงๆแล้วเชื้อโรคพวกนี้นะคะ เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่คุณครูจะต้องลงสีเพื่อให้เด็กๆเห็นชัดขึ้นว่าเชื้อโรคมันสามารถหายไปได้ถ้าเราล้างมือก่อนสิ นิ้วกลางสีม่วงอยู่ตรงนิ้วกลางเติมหน้าเติมตาให้มันดูเป็นไวรัสที่น่ากลัวนะคะ เด็กๆจะได้รู้สึกว่าเชื้อโรคมันน่ากลัวจริงๆนะคะ ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยหลังจากที่เราระบายสีนะคะ แล้วก็ตัดเส้นนะคะ เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเจาะรูระบายน้ำทั้งสองข้างด้านบนนี้ค่ะต่อไปครูหมวยก็จะนำถุงมือใสค่ะ แล้วก็ใส่ตัวเชื้อไวรัสนะคะ เป็นปลอมๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ก่อนที่จะติดถุงมือนะคะ ครูหมวยก็จะเล็มปลายถุงมือเพื่อให้เป็นทางออกของเชื้อโรค ค่อยๆนำถุงมือที่มีปลอมๆนะคะ มาวางให้ตรงด้านข้อมือนะคะ เลยขอบอ่างมาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็ปิดทางด้านข้อมือนี้นะคะ ปิดปากถุงทางนี้เข้าไปข้างในนะคะ ใช้สกอตเทปนะคะ ปิดให้เรียบร้อย เดี๋ยวต่อไปเราจะทำขอบอ่างกัน ครูหมวยเลือกใช้กระดาษลังสีขาวนะคะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษอื่นได้นะคะ แล้วก็มาดัดแปลงระบายสีตามใจชอบของหนูได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ วางตามแนวที่เรายิงกาวไว้เลยค่ะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษอ่อนกว่านี้ได้นะคะ แล้วก็ใช้กาวลาเท็กซ์ได้นะคะ เผื่อจะได้ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำ อ่า คุณหมวยจะใช้กาวร้อนในวันนี้เพื่อความคงทนแข็งแรงค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ครูหมวยก็เตรียมนี่ไว้แล้วค่ะ ก๊อกน้ำจำลองเพื่อความสมจริงนะคะ แล้วก็ใช้ขวดน้ำนะคะ ทำฐานนะคะ ใต้อ่างน้ำเพื่อยกสูงขึ้นนะคะ จะได้มีพื้นที่ระบายน้ำค่ะ เดี๋ยวครูหมวยจะติดตั้งก๊อกน้ำแล้วค่ะ นี่เลย เสิร์ฟ สำเร็จแล้วค่ะเด็กๆ ล้างมือก่อนสิ ล้างมือก่อนสิ เด็กๆคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับสื่อล้างมือก่อนซิในวันนี้ น่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคะ พร้อมที่จะไปล้างมือกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนๆมาเล่นเกมล้างมือก่อนซิกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ครูหมวยก็อยู่กับน้องๆสองคนแล้วนะคะ น้องหนูพรกับน้อง อ่า กับเกมอ่างล้างมือนะคะ ในสื่อการสอนที่ชื่อว่าล้างมือก่อนสิ ไหนขอดูมือหน่อย เลอะหรือเปล่า ไหนล่ะคะ ถ้ามือเลอะเราต้องทำยังไงคะเด็กๆ
ล้างมือ
ล้างมือพร้อมที่จะไปล้างมือกับคุณครูหมวยไหม
พร้อม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวมาฟังกติกาการเล่นเกมในวันนี้นะลูก อ่า ตั้งใจฟังเด็กๆคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ ถุงมือจำลองนะคะ ก็จะมีเชื้อโรคปลอมๆใส่อยู่นะคะ ปลอมๆนี่คือเชื้อโรคนะคะ ที่ติดมือเรามาแต่เรามองเห็นไหม
ไม่เห็น
อ่า พอเชื้อโรคนี้มาเป็นปลอมๆมองเห็นไหมคะ เห็นไหมนี่ นี่ อันนี้เห็นไหม หนูพรเห็นไหมคะ นี่เราจะเห็นเชื้อโรคได้ชัดขึ้น ซึ่งมีอยู่จริง แต่วันนี้เราสามารถเอาเชื้อโรคออกได้โดยการ ล้างมือด้วยอะไรคะรู้ไหม
ด้วย ด้วยน้ำ
ด้วยน้ำแล้วมีอะไรอีกทำให้เกิดฟองใช่แล้วค่ะ
สบู่
ต้องล้างมือด้วยน้ำสบู่นะคะทำให้เชื้อโรคหายไปได้อ่าเด็กๆคะมาดูกัน วิธีการเล่นเกมของเราเด็กๆก็เอามือขวาแล้วก็มือซ้ายนะคะ เด็กๆดูว่าที่ปลายนิ้วมือของเด็กๆมีนิ้วโป้ง นิ้ว
สี
นิ้ว
กา
นิ้ว
นา
แล้วก็นิ้วก้อยนะคะสองมือเลยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเด็กๆดูนะคะว่าปลายนิ้วมือในอ่างน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคสีอะไรบ้าง ฝั่งนิ้วโป้งเป็นเชื้อโรคสีอะไร
นิ้วโป้งเป็นสีเหลือง
นิ้วชี้ล่ะคะ
เขีย
สีเขียวนิ้วกลาง
ว สีม่วง
นิ้วนาง
สีชมพู
แล้วก็นิ้วก้อย
สีฟ้า
ใช่แล้วเราจะมาเลือกปลอมๆเชื้อโรคให้ตรงกับ สีของเชื้อโรคเลยดูนะดูนะ นี่เลยอุ๊ยอุ๊ย เราต้องอย่าเอามือออกนะนี่นี่ครูหมวยเห็นสีม่วงแล้วสีม่วงมือขวาครูหมวยก็เอาออกนี่ครูหมวยทำตัวอย่างดูอ่า นิ้วกลางนิ้วกลางสีม่วงอ่ะเอาฝั่งซ้ายบ้างมือซ้ายบ้างอ่าใช้นิ้วนางนะคะในการเลื่อนเชื้อโรคนะคะออกสีชมพู แล้วก็เอาเชื้อโรคนี้ลงอ่างไปเลย ให้เชื้อโรคหมดไป เด็กๆทำได้ไหม พร้อมที่จะเล่นไหมคะ แต่เราจะช่วยกันเล่นคนละมือดีไหมคะ เดี๋ยวครูหมวยออกแล้วเด็กเข้ามานั่ง ประโยชน์ของสื่อนะคะ จากอ่างล้างมือก่อนซิในวันนี้นะคะ จะช่วยฝึกให้เด็กๆเนี่ยเห็นความสำคัญของการล้างมือนะคะ เพราะว่ามีเชื้อโรคมากมายเลยนะคะ ช่วยให้เด็กเนี่ยรักษาสุขอนามัยที่ดีนะคะของตนเองนะคะ แล้วก็ยังช่วยฝึกทักษะการคิดการสังเกตจำแนกนะคะ แยกแยะเชื้อโรคแต่ละสีนะคะ เด็กๆยังช่วยในเรื่องของประสาทสัมพันธ์มือกับตานะคะ ทั้งสองข้างได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็ช่วยฝึกสมาธิเด็กๆก็จะใจจดใจจ่ออยู่กับการเล่นเกมนะคะ การล้างมือนะคะ จะช่วยให้เขามีสมาธิที่ดีขึ้นค่ะ แล้วช่วยออกกำลังมือด้วยให้แข็งแรงนะคะ สนุกไหมคะเด็กๆ เงียบเลยสงสัยตั้งใจเล่น สำหรับวันนี้นะคะ รายการคิดสื่อสนุกหมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆและผู้ชมทางบ้านนะคะ สามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี นะคะ และช่องทางอื่นๆนะคะ ที่ขึ้นด้านนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะครูหมวยและน้องๆนะคะครูพรนะคะ แล้วก็น้องจันเจ้าล้างมือสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อ่าบ๊ายบาย